สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ แต่พามาดูนะครับ ทุเรียนคู่สาม นะครับ ทุเรียนคู่สามหลังจากผ่าน นะครับ หรือยังไม่ผ่านนะครับ ช่วงนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเองนะครับ แล้งมาตั้งแต่เดือนมกรานะครับ สี่เดือนนะครับ แต่ภายในสี่เดือนเนี่ยก็พอจะมีฝนแบบ ตกหนึ่งวันแล้วก็หายไป ครับเมื่อวานก็มีฝนลงมานะครับ พอทำให้ดินชุ่มชื้นขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่นี่ก็ยังร้อนอุณหภูมิมันมันสูงเกินนะครับ สามสิบห้าถึงสี่สิบ อ่านะครับ บาง ต้นนะครับ ใบก็จะร่วงหมดทั้งต้น ในกลุ่มทุเรียนใหญ่ที่ออกลูกอยู่นะครับ หลายต้นก็มีปัญหาครับทุเรียนเล็กนะครับประคับประคองน้ำเพราะว่ายังไม่ใหญ่น้ำเรายังพอให้ได้อยู่ แต่ปัญหาก็คือนะครับ ในช่วงหน้าแล้งจัดเนี่ย เวลาการเติมอาหารหรือการให้ปุ๋ยเนี่ย นะครับ หรือให้น้ำไม่ถึงเนี่ยปัญหาขอบใบมันจะแห้งขอบใบมันจะไหม้นะครับ แต่ว่าแปลงนี้ก็คือพ่อจะมาแปลงนี้จะส่วนใหญ่จะรดน้ำตอนกลางคืนนะครับ เพราะกลางวันเนี่ยทำกิจกรรมกันนะครับ ไม่มีเวลา ตอนกลางคืนนะครับพ่อก็จะมาให้น้ำตอนกลางคืนนะครับ ดูยอดนะครับ อันนี้โอชีหรือน้ำดำคู่สามโอชีน้ำดำเนี่ยไม่จะไม่ค่อยขึ้นเป็นกระโดงนะครับ จะเป็นกิ่งลักษณะ โค้งๆนิดนึงเนี่ยครับ ยอดเขาจะออกมาก็จะจะโค้งๆหน่อย กับกำลังที่จะผ่านแล้ง นะครับ มีทั้งโตบ้างไม่โตบ้างนะครับ ทุเรียนเนี่ยพ่อเป็นคนมาดูแลจัดการง่ายอยู่นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะมารดน้ำกลางคืน อันนี้โอชีเหมือนกันนะครับ โตอยู่สองต้น ต้นหนึ่งยังไม่โต แต่เป็นทุเรียนบ้านนะครับที่โต จะต้องเอา อ่ายอดมาฝากนะครับ ส่วนพวงมณีนะครับ พวงมณี ครับทุเรียนเนี่ยครับ ช่วงนี้พอแล้งเนี่ย ถ้าได้น้ำดีปุ๋ยดีนะครับ ยอดก็จะเดินได้ดี อยู่ที่ความสมบูรณ์นะครับเนี่ย แล้วเราเนี่ยครับนี่ก็คือทำการเริ่มมีการตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งพอตัดเสร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแขนง ที่ปลายนะครับ ยอดนะครับ อะไรแล้วแต่มันก็จะออกมาค่อนข้างเยอะเนี่ยครับพวกนี้เราต้องมาเก็บออกอีกนะครับ แต่ว่าการทำลักษณะนี้นะครับทำให้ ต้นมันโตเร็วนะครับ กิ่งมันโตเร็ว นี่นะครับ อันนี้ก็ คู่สามเหมือนกัน อันนี้หลงลับแลนะครับ ต้นเนี่ย ก็ตายไปนะครับ ยังเหลือสองเดี๋ยวคู่สามนะครับ ตายหนึ่งเหลือสองตายสองเหลือหนึ่ง ตายทั้งหมดไม่เหลือเลย ครับ อันนี้หลงลับแล ครับกิ่งไหนที่มันชนกันต่อไปแล้วก็ตัด แล้วก็เอาไปโยงไว้ เหมือนการทำการเสริมรากไว้ในตัว ช่วยดึงกันนะครับ ป้องกันเรื่องของลมได้นะครับ เนี่ยฝั่งนู้นนะครับ ก็จะโตช้าหน่อย ฝั่งนู้นก็จะมีหลงลับแล นวลทองจันทร์ นะครับ กบชายน้ำ แล้วก็ทุเรียนพื้นบ้านบางสายพันธุ์ ในกลุ่มนี้ก็จะเป็นในกลุ่มของชะนี การแตกยอดก็จะเริ่มมาแล้วนะครับ เพราะว่ามีอากาศค่อนข้างที่จะอุณหภูมิลดลงมานิดนึง ก็ต้องแต่งกิ่งนะครับช่วงนี้ ไม้อ่ะ ไม้หยีต้นหยีต้นใหญ่นะครับมาออกลูกมาออกดอกในเดือนเมษาปกติเอ่อไม่ค่อยออกนะครับ อันนี้ปีนี้มาออกดอกเต็มเลย แต่ไม่แน่ใจว่าจะติดไหมนะครับเพราะมันแรงเกิน นะครับลำต้นนี่ตรงกลางนะครับแม่ก็มาใส่ น้ำเต้านะครับ เนี่ยฝั่งนี้ โซนฝั่งนี้มานะครับเพิ่งใส่เพราะว่าเอ่อปลูกพร้อมกันทั้งหมดไม่ได้นะครับปริมาณผลมันจะเยอะเกิน นะครับฝั่งนู้นนะครับสองร่องร่องที่หนึ่งร่องที่สองนะครับ แม่ก็ปลูกเอาไว้แล้ว กับร่องนี้เพิ่งมาใส่ ใส่ไว้บริเวณโคนต้นนะครับเพราะว่ามันมีน้ำ ช่วงหน้าแล้งมันจะได้มีน้ำช่วย อันนี้ก้านยาวนะครับก้านก้านยาวเนี่ยค่อนข้างเนียนเนี่ยครับเวลาขึ้น ทรงก็จะ แม่ตรงกลางหูเลยนะครับออกข้างหมดเลย เพราะก้านยาว เนี่ยครับ นี่ดูครับแดดแรงไม่แรงดูจากผิวนะครับเนี่ยข้างล่างนะครับผิวคนละสีกันเลยนะครับพอแสงแดดมันมันแรงเกินนะครับเนี่ย ความร้อนนะครับเผ็ดเผาหมด นะครับรุ่นนี้แม่ก็ปลูกเอาไว้นะครับชุด แรกนะครับ เขาน่าจะได้เป็นหลายร้อยลูกนะครับ เพราะว่า มีอยู่สองแถวแล้วก็ฝั่งนี้เพิ่งลง กับใบนะครับช่วงหน้าร้อนใบน้อย แต่ก็มันก็พยายามแตกใบนะครับเนี่ยการดินต้นตายก็จะมีนะครับในกลุ่มของ สามเขาจะมาซ่อมก็ได้นะครับหรือว่าเอาไว้ ลักษณะนี้ก็ได้แต่ส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวจะให้ฝนมาก็จะมาซ่อม นะครับเจอนะครับหน้าร้อนหน้าแล้งต้นนี้ใบร่วงไปนะครับ นี่กำลังกำลังขึ้นมาใหม่ นะครับ ดูจากสภาพดินนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของดินหินดินเหนียวดิน นะครับ นี่นะครับจากสภาพดินทำให้ทุเรียนเนี่ยโตครับแต่ว่า โตช้านิดนึงแต่ว่าแข็งแรงนะครับเพราะว่าระบบรากเนี่ย กับดินพวกนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ พวกดินหินดินแข็งนะครับมันจะดีหน่อย ครับดินก็มาจากเนี่ยครับสระลูกนี้ นะครับขุดขึ้นมานะครับไม่มีที่ไว้นะครับก็เลยต้องเอามาไว้โซนนี้นะครับเนี่ยเป็นดินที่อยู่ก้นสระ นะครับดินที่สระของลูกนี้นะครับแต่ว่ามันเป็นลักษณะของหินหินพวกนี้นานๆไปมันก็ผุมันมันมันก็เปื่อยได้นะครับ ทุเรียนมันจะแข็งแรงมากนะครับ ครับเนี่ยก็เนี่ยครับช่วงนี้ก็หน้าแล้งนะครับการแตกยอดนะครับใบอะไรก็เริ่มที่จะ เดินดีนะครับผมอันนี้ก็ เสริมรากทั้งหมดนะครับทุเรียน ทุเรียนชุดนี้นะครับผมก็ ชุดที่ผมจำหน่ายอยู่นะครับเสริมรากแล้วก็มาลงในสวนเองนะครับก็ได้มาแต่งบ้างไม่แต่งบ้างนะครับก็ เอ่อมันโคนนะครับพวกโคนพวกอะไรค่อนข้างแข็งแรงครับเพราะว่าดินค่อนข้างที่จะเป็นหินไม่เหมือนดินร่วนดินร่วนนี่อ่าโคนอาจจะหน้าฝนเยอะนะครับโคนอาจจะหลวมได้นะครับโอเคนะครับ ฝากติดตามนะครับ YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับผมครับสวัสดีครับ